สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเจอกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วเนาะค่ะ ยายวันพาส่องเลขนี่เป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เบิ่งตัวเลขแล้ว ชมตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อจ้า งวดประจำวันที่ 30 เดือน 12 ปี 63 อันนี้ของพี่หนวดค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำนี่นะคะ พี่หนวดใจดีค่ะเพิ่นให้งวดที่แล้ว อันนี้สถิติย้อนหลังค่ะ อันนี้งวดใหม่ พี่หนวดใจดีเพิ่นให้ 16 ตรงๆค่ะพี่น้องค่ะ ตัวรองก็ 56 ตัวกันก็ 14 ว่าซั่น งวดที่แล้วให้ 70 ตรงๆค่ะ ล่าง ส่วนนี้เพิ่นให้ล่างค่ะพี่น้องค่ะ สิล่างหรือบนกะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับพี่หนวดใจดีนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลพี่หนวดนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมีของแอดดุยค่ะพี่น้องค่ะ สูตรใหม่ทำใหม่วัดดวงว่าซั่น แอดดุยพลันค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้มาหางเดียว 225 แล้วก็ 252 เลขซุมื้อนี้ก็มักออกหามออกเบิ้ล บ่เบิ้ลค่ะ แต่บ่เบิ้ลหน้า เบิ้ลหน้า เบิ้ลหลังยังบ่ได้ออกค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้อาจสิเบิ้ลหลังก็ได้เด้อค่ะเด้อ ซื้อสามหางสามกลับไปเลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดดุยนำค่ะพี่น้องค่ะ แอดดุยผ่านไปแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาสามแอดสามแบบค่ะพี่น้อง เพื่อนๆค่ะ อันนี้เพิ่นให้ 19 15 แล้วก็ 159 แล้วก็ 59 อันนี้เป็นงวดใหม่นะคะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 07 00 แล้วก็ 070 ออก 70 ค่ะ อันนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้องค่ะ 195 195 เพิ่นก็ตัดสองตัวก็ 19 15 แล้วก็ 59 อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมาค่ะพี่น้องค่ะ เอาย้อนหลังมาให้เบิ่งนำค่ะ เอารอบก่อนรอบใหม่มาให้เบิ่งอันนี้ก็รอบใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของแอดลูกชิ้นนะคะพี่น้องเด้อขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดลูกชิ้นนำค่ะ เบิ่งตัวเลขแล้วชมตัวเลขแล้วก็อย่าลืมนะคะ ขอความเมตตาเพื่อนๆ แวะเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่ เป็นกำลังใจช่องยายวันพาส่องเลขนำแน่เด้อจ้า ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ รวยๆกันทุกคนเด้อผู้ใดแวะเข้ามาชมมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ถูกกันทุกคนเด้อ